เด่นประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม ก่อนจะเริ่มคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark ทรี นะครับ วันนี้ครับตลาดหนุนนะครับโอ้โหเรียกว่าใกล้แตะ หนึ่งพันสามร้อย แล้วอีกนิดหนึ่งครับ บวกขึ้นมา สิบสาม จุด หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็มาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ครับทำเอาหลายคนเนี่ยน่าจะสบายใจได้แล้วว่าเอาละถึงเวลานะครับที่ตัวที่เราวางแผนกันไว้ลงทุนกันไว้เนาะน่าจะเริ่มขยับได้แล้วนะครับวันนี้ครับตลาดหุ้นครับขึ้นมาจากต่างชาติครับเพราะว่าต่างชาติเนี่ยสุทธิอยู่ที่ สามพันหกร้อย ครับมูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสองพัน ล้านครับเลยทำให้ตลาดหุ้นไทยเองครับหลังจากแบบแลกกาต่ำมานานเออก็กลับมาแล้วนั่นเองครับก็ตามในส่วนของหุ้นเอเชียเลยนะมามองว่ามันขยับไปในทิศทางเดียวกันนะครับเมื่อวานเนี่ยในตัวของพวกดาวโจนส์นะครับไม่ได้มีเปิดตลาดเนาะก็อาจจะไม่ได้มีแรงหนุนมา cover ในส่วนของตรงนี้หุ้นในกลุ่มเด่นครับในช่วงนี้เราจะเห็นว่าปตท.บวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้า ครับเพราะว่าหนึ่งนะครับแรงหนุนของตัว Fund Flow Big Cap นะครับดันเข้ามาอันแรกอันที่สอง Delta ครับปิดไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเขาเป็นตัวที่พยุงดัชนีนั่นเองนะครับตัว บี ดี เอ็ม เอส ครับอันนี้ก็ดันมาเหมือนกันก็คือเด้งต่อจากก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าแรงซื้อเนี่ย เอ่อเกิดจาก Panic Sell นะครับแล้วตอนนี้ก็กลับมาแล้ว ต่อมาตัว GULF ครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้า ครับอ่าก็ GULF เนี่ยจะมาหนุนในกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับที่จะเข้ามาเนาะแล้วก็ธีมสุดท้ายธีมเลือกตั้งครับก็คือสินค้าพวกอุปโภคบริโภคเนาะก็จะเป็นตัว ซี พี โอ กับ ซี พี Extra นั่นเองครับกลุ่มพวกนี้ครับอย่างที่บอกเนาะตัวการแพทย์เนี่ยมันฟื้นตัวจากก่อนหน้านี้แล้วตัว Co-payment นะครับหลายคนอาจจะลองไปดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะสามารถที่จะวางแผนได้ของกลุ่มแพทย์นะครับหรือว่ากลุ่มค้าปลีกเองนะครับก็จะมี แรงหนุนนะครับกับการฟื้นตัวเกี่ยวกับหลังเลือกตั้งนะครับแล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้าเองครับได้ในส่งเกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์อย่างที่บอกไปในเมื่อวานนะครับว่าโภคภัณฑ์ตอนนี้เนี่ยมองว่าเอ้ยมันน่าจะมีเริ่มหลั่งไหลกลับเข้ามาดังนั้นเนี่ยตัวที่เป็น ในการเลือกตั้งเองครับก็จะมีทั้ง ซี พี โอ อี ชิ เค เค พี ที แมน พวกนี้จะเป็น list stock ที่เราวางแผนกันไว้ส่วนกลุ่ม Big Cap กับกลุ่ม Healthcare ก็ยังเป็นจุดที่น่าจับตามองครับดังนั้นเนี่ยพอมาไปดูนะครับในส่วนของโบรกเกอร์ส่วนใหญ่เนาะเขาก็จะบอกว่า ภาพของเซ็ตเนี่ยยังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะครับน่าจะวิ่งอยู่ในโซนนี้แล้วก็จะมีแรงต้านในโซน หนึ่งพันสามร้อย นะครับทะลุทะลุไปได้เนี่ยก็จะมีจังหวะ rebound ขึ้นไปนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เราก็ยังติดตามต่อเนาะในระยะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มามองว่าตัวหุ้นไทยครับสามารถวางแผนได้แล้วอ่าเรา ก็ลุยกันไปวางแผนกันไปครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของ Heat Map ครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขียวๆนะครับเขียวๆไปซะเยอะเนาะก็มีตัวแดงบ้างสลับกันไปนะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของการประกาศงบเนาะเพราะว่าช่วงนี้กลุ่มแบงก์ประกาศงบออกมาดีมากนะครับมาไปดูและหลายตัวนะครับแล้วก็ ทำให้ คนเริ่มนะครับเริ่มวางแผนกันเพราะว่าตัวพวกนี้จะมีการปันผลตั้งแต่เดือนมีนาไป cover ยันถึงเดือนพฤษภาเนาะดังนั้นเนี่ยใครต้องการนะครับปันผล หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไปจับจองกลุ่มแบงก์กันได้นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าวางแผนได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็เทรดกันอยู่แบบค่อนข้าง ไม่ได้ยากมากนะในส่วนของตรงนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกราฟของเราดีกว่าว่าวันนี้กราฟออกมาในทิศทางไหนอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนไปดูกราฟเนาะรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเงินดอลลาร์นะครับเห็นไหมครับเงินบาทไทยเนี่ยแข็งค่าอีกแล้วราคาน้ำมันวันนี้เป็นยังไงนะครับในส่วนของราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวย่อเหมือนกันนะครับย่อลงมาแต่ว่าเดี๋ยวมาว่ามันน่าจะมีการขยับขึ้นแต่สิ่งที่ขึ้นเนี่ยคือค่าระวางเรือนะครับอันนี้ปรับตัวขึ้นแน่นอนดังนั้นเนี่ยพวกเกี่ยวกับโลจิสติกทางเรือนะครับวันนี้ก็มีติดสแกนเข้ามาก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วก็กลุ่มพวกน้ำตาลทรายอะไรพวกนี้ครับก็ถือว่าไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นมีแค่ตัวกาแฟที่ยังดันต่อเนื่องนั่นเองครับคราวนี้เราไปดูตัวกราฟที่เราวางแผนกันดีกว่าครับอ่าเริ่มต้นในภาพของเซตครับมีการย่อพักฐานและวันนี้บวกกลับขึ้นมาอ่าก็อาจจะเป็นแรงซื้อนะครับเห็นไหมครับมีแรงซื้อดีดสวิงกลับขึ้นมาภาพของเซตนะอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ครับว่าม้ามองว่ามันยังเป็นจุดที่มัน strong แล้วก็แข็งแกร่งครับเออถึงแม้จะมีการย่อลงมาแต่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เนาะแต่ว่าจังหวะนี้ก็วางแผนเล่นได้ครับดังนั้นเนี่ยมุมมองเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ครับเออเป็นจุดที่เราวางแผนกันไว้แล้วก็อยากให้ขึ้นไปถึงก็น่าจะหนุนในส่วนของเซตขึ้นได้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานั่นเองครับคราวนี้ตัวแรกที่เรานำเข้ามาครับก็คือตัว เอ โอ ที เอ โอ ที เนี่ยก่อนหน้านี้ย่อลงมาหนักมากๆครับ มาแต่ในโซน สามสิบ กว่าๆเลยนะครับแล้วตอนนี้ครับก็ถึงเวลา rebound แล้วนะครับแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวเองนะครับเริ่มกลับเข้ามานะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นหลังเลือกตั้งมามองว่าอันเนี้ยก็จะได้อานิสงส์ในส่วนของตัว เอ โอ ที ไปเนาะแต่รายได้ของ เอ โอ ที นะครับมันยังไม่ได้กลับมาในจุดเดิมนะเพราะถ้าเราไปมองนะครับส่วนรายได้ของ เอ โอ ที เห็นไหมครับดูเปอร์เซ็นต์ด้านล่างนะ ยังคงติดลบอยู่นะครับจาก forecast จาก Q on Q ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าถือว่าฟื้นกลับมาเป็นบวกได้แล้วอันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีคราวนี้เราต้องมารอดูแล้วครับว่าปีนี้ครับจะเป็นยังไงสำหรับตัว เอ โอ ที เนาะแต่ตัวแนวรับเองครับสามารถเริ่มรับเล่นได้แล้วนั่นเองครับสำหรับตัว เอ โอ ที เนาะอาจจะรับในโซน ห้าสิบสาม ครับแต่ถ้าจะเอา Play Safe สำหรับมานะมาจะรับในโซน สี่สิบแปดจุดสองห้า ครับก็ไม่รู้ว่าจะย่อลงมาถึงหรือเปล่าแต่ก็อยากให้ถึงในกรอบนี้นะครับอ่ะไปกันต่อตัวต่อไปตัวต่อไปครับตัว เอ ดับเบิลยู ซี สำหรับตัว เอ ดับเบิลยู ซี ครับก็มีการลงทุนนะครับในส่วนของตัว Data Center เพิ่มเข้ามาด้วยนะเออถึงแม้เขาจะทำเกี่ยวกับพวกอสังหาใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ก็ยังมีในกลุ่มของพวก Data Center ด้วยพื้นที่เช่าด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในกรอบที่ดีครับ ดังนั้นเนี่ยตัว เอ ดับเบิลยู ซี ครับ ก็ถือว่าหนุนกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดี แนวรับครับ สอง บาทครับ แล้วก็ Stop Loss ก็ใช้ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ แต่ว่าอยากรับเล่นประมาณโซน สอง บาท หรือว่า หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ รับเล่นในกรอบนี้ แต่คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีการย่อแล้วก็ขยับไปต่อครับสำหรับตัว เอ ดับเบิลยู ซี รายได้ของตัวนี้ครับ ก็ยังคงติดลบ Q on Q เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรียกว่าหดลงแบบเยอะมากเนาะ อันนี้ไม่แปลกนะ เพราะว่าเป็นทั้ง sector นะครับ ไม่ได้เป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเนี้ยรายได้ลดแบบลดหนักมากๆ มากกว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาก็อาจจะต้องระมัดระวังในการที่จะเข้าซื้อสักนิดหนึ่ง เพราะว่า กำไรที่เขาเคยทำได้ก่อนหน้านี้นะครับ มันหายไปค่อนข้างเยอะ หนึ่งก็อาจจะมีการเอาไปลงทุนอย่างที่บอกเนาะ ตัว Data Center นะครับ แต่ว่าในส่วนของการลงทุนก็จริงเนาะเขาก็ต้องหา income ที่เข้ามา cover ในส่วนของบริษัทด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัว เอ ดับเบิลยู ซี เนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ยังมองกรอบภาพนี้ครับ อ่า แล้วก็ถ้าเห็นเส้นนะครับต่างๆสีเหลืองๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถวางแผนตามกรอบนี้ได้เลยครับ เพราะว่ากรอบเนี้ยเป็นกรอบที่มาร์คเซตไว้นะครับ เซตไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ก่อนที่ หุ้นมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ก็ใช้ตัว Fibo นะครับตีขึ้นมาแล้วก็วางแผนเป็นเส้นเป็นกรอบนั่นเองครับเออเพื่อให้เราสามารถ cover ในส่วนของตรงนี้ได้เนาะส่วนมากก็ใช้ time frame week ในการเล่น แต่ตัวนี้เราต้องปรับมาเป็น day เพื่อที่จะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนั่นเองครับ ตัวถัดมาครับจะเป็นตัว บี เจ ซี ครับสำหรับตัว บี เจ ซี เองเนี่ยก็ย่อลงมาโหดมากๆ ไม่แปลกเพราะว่า หนึ่ง คือมีการปิดสาขา อันที่ สอง คือรายได้ของเขาเนี่ยปรับปรับตัวหายไปเยอะมากๆนะครับ แต่ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในหุ้นของ อี เอส จี นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เราก็จะเห็นหุ้น อี เอส จี เนี่ยโดนเพิกถอนไปก็มีเนาะก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามแหละครับ ตัวนี้ครับแนวรับ สิบสามจุดเก้า ครับ Stop Loss ใช้ สิบเอ็ดจุดแปด นะ อาจจะใช้โซนลึกนิดหนึ่ง เพราะว่าเราจะรับ สอง ไม้ถ้าจะเล่นนะครับ แล้วก็แนวต้านโซน สิบห้าจุดสี่ ครับ แต่คิดว่าอาจจะไม่ได้เด้งกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway โซนนี้แหละ สิบสี่ กว่าๆลงมา สิบสาม กว่าๆแล้วก็น่าจะกลับขึ้นไปที่ สิบสี่ กว่าๆจนกว่าครับ จะมีการประกาศในส่วนของงบประมาณที่กลับขึ้นมาเป็นบวกได้นะครับ ถึงจะแบบดึงในส่วนของราคาหุ้นเนี่ยกลับขึ้นไปได้เนาะ ดังนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คนที่ถือตัว บี เจ ซี ครับ จะต้องติดตามเนาะ เพราะว่าการลงทุนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เป็น new business ที่เขาประกาศออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบร้าน โอ้หลายอย่างเลยอะธุรกิจแบบ food chain ธุรกิจโรงแรมนะครับ พื้นที่เช่าคือมันมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าธุรกิจหลักของเขาก็คือค้าปลีกเนาะ อันนี้ในส่วนของตัว บี เจ ซี นะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงก็ฝากมาแชร์ด้วยนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ อ่ะไปกันต่อครับตัวโรงพยาบาลครับหรือว่าตัวจุฬา ซี เอช จี ครับสำหรับ ซี เอช จี ครับถือว่าวันนี้กลับมา perform ได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็จ่อ breakout แล้วด้วย breakout ในโซน หนึ่งจุดห้าแปด ครับเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็น่าวางแผนครับสำหรับตัว ซี เอช จี ครับตัวนี้แนวรับครับมามองที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ครับแล้วก็ในส่วนของ แนวต้านนะอาจจะมองที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เลยนะครับมองในกรอบนี้ไปเลยเนาะเพราะว่าในตัวของโรงพยาบาลขนาดเล็กอะครับมามองว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ถือว่าใช้ได้ถ้าเทียบแบบใน sector คล้ายๆกันนะเพราะว่าตัวนี้กับตัววิภามันจะเป็นลักษณะ sector แล้วก็กลุ่มเฉพาะทางที่อยู่กลุ่มคล้ายๆกัน นะครับก็อาจจะไม่ได้เทียบกับ กลุ่มแบงค์ที่เอ้ยไม่ใช่กลุ่มแบงค์กลุ่มโรงพยาบาลที่เป็นตัวใหญ่เนาะแต่ว่าก็เป็นตัวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับอ่ารายได้ไปดูสิปึ๊บปึ๊บตัวใหญ่เนาะแต่ว่าก็เป็นตัวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับอ่ารายได้ไปดูสิปึ๊บปึ๊บนี่ ที่ควรจะเป็นแล้วนะครับสองร้อยเจ็ดสิบล้านเนี่ยถือว่าอยู่ในกรอบที่น่าสนใจแล้วแต่ก็อย่าลดไปมากกว่านี้นะครับถึงแม้จะแบบโดน co-payment อะไรเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงเนาะตัวนี้อยู่สัดส่วนแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสิบแปดหรือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเท่าที่ไปดูนะครับแต่ว่าก็วางแผนได้เหมือนกันเพราะตัวนี้ก็อยู่แบบ ใน position ที่สำหรับมานะ position ที่ดี พี อี ต่ำ พี บี วี ได้นะครับเหลืออย่างเดียวคือ yield นะครับที่ต้อง cover ขึ้นมากกว่านี้หน่อยแล้วก็ ในการลงทุนพวก value ต่างๆครับอาจจะต้อง add เพิ่มเข้ามานิดนึงเนาะเพราะว่าตัวกลุ่มโรงพยาบาลส่วนมากเขาจะเป็นมองเป็น value stock ไงเออแต่ตัวเนี้ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่แย่เนาะก็วางแผนได้นะครับสำหรับตัว ซี เอช จี นะครับโอเคไปกันต่อครับมาครับก็จะเป็นตัว ซี อาร์ ซี ครับหรือว่า Central Retail Corporation ครับสำหรับตัว ซี อาร์ ซี ครับรายได้มันลดลงจริงไหมจริงนะครับทั้งการ renovate ทั้งการปรับปรุงพื้นที่ทั้งโอ้โหการขยายสาขาเรียกว่ากระหน่ำนะครับในส่วนของตัว ซี อาร์ ซี นะเลยทำให้ไม่แปลกที่รายได้จะลดลงแต่มามองว่าตัวพื้นที่เช่าอ่ะมันยังเป็น มันยังเป็น golden golden อยู่นะครับเพราะว่า หลายๆที่ที่เราเห็นเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งเซนทั้งพื้นที่แล้วกันเซ็นทรัลที่เป็นพวกเวสเกตเอยหรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลพวกอีสต์วิวเวสต์วิวพวกเนี้ยมันยังตอบโจทย์กับในโซนพื้นที่นะและเขาก็กินในขอบหัวเมืองได้ค่อนข้างดีนะครับก็ดึงดูดคนที่เข้าห้างแล้วก็กลุ่มพวกพื้นที่เช่าที่ เอาง่ายๆว่าเราไม่เจอพื้นที่ว่าง เออในมอของเขาเลยอะแสดงว่าร้านค้าครับค่อนข้างมั่นใจนะว่า traffic ที่เขาดึงเข้ามาเนี่ยมันจะดึงดูดในตรงนี้เนาะเอออันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสังเกตครับแล้วก็รายได้ของเขาเองครับอ่าหลังจากแบบปรับตัวเหมือนจะขึ้นนะแล้วแล้วก็รายได้ของเขาครับมีการย่อลงมาครับจากประมาณ สองพัน ล้านย่อลงมาเหลือแค่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับย่อลงมาหนักพอสมควรเนาะแต่ถามว่ามันก็แปลกไหมอันนี้ก็ไม่แปลกนะครับหนึ่งคือรายได้ ของเขาเนี่ยมาจากพื้นที่เช่าใช่ไหมครับ พื้นที่เช่าเนี่ยก็อ้างอิงจากสัญญาเนาะ การที่เราจะเพิ่มค่าเช่าเนี่ยครับ มันไม่สามารถทำได้แบบวันต่อวันนะครับ มันต้องเป็นในตลอดระยะสัญญาเนาะ เออ อันนี้คือสิ่งที่เขาสามารถ control ได้ในส่วนของ budget แต่สิ่งที่ uncontrol คือการปรับปรุงการ renovate พวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ ต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกที่รายได้บางส่วนจะต้องปรับตัวลดลงครับสำหรับตัวนี้มาว่าตัวนี้น่าสนใจเดี๋ยวก็วางแผนกันต่อสำหรับตัว ซี อาร์ ซี นะครับ ตัว แพน บี นะครับ แพน บี เนี่ยย่อลงมาแบบโหดมากนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยการประกาศในส่วนของโฆษณานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ บี ที เอส ทั้ง Billboard ตัว บนอะไรนะ โทเว พวกนี้ครับ พื้นที่สัดส่วนและกันสัดส่วนของตัว บิลบอร์ดโฆษณาเนี่ยยังมี vacancy อยู่นะครับ ก็คือมีว่างนั่นแหละเนาะอาจจะไม่ได้เต็มความจุไม่ได้เต็มพื้นที่นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมามองว่ามันยังไม่ใช่จังหวะเนาะไม่ใช่จังหวะที่คนจะ invest ในส่วนของ Marketing part แบบนี้นะครับเขาก็เลยต้องไปออกอีเวนต์ตามบูธแทนนะครับ เป็นสิ่งที่บริษัทจะ cover ในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยทำให้รายได้ของเขาครับ ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาทำได้ดีนะ เออเขาทำได้ดีครับ แล้วก็ในสัดส่วนการบริหารแล้วก็จัดการเนี่ย มาบอกว่าตัวนี้จะมีการขยับขึ้นในสัปดาห์นี้แน่นอน ก็อยากให้ทุกคนครับ ไปลองวางแผนดูแนวรับ สามจุดสี่ ครับ stop loss อยู่ที่ สองจุดเก้า นะครับ แล้วก็แนวต้าน สามจุดเก้า นะครับ ก็จะเป็นกรอบนี้เนาะ ถึงแม้ตัวพวกเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยมันจะไม่ได้มาตัดในกรอบนี้ แต่ว่าถ้าเราสังเกตนะ มันจะไม่ผ่านเส้นค่าเฉลี่ยร้อยเลย เออ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราอยู่ใกล้ๆก็วางแผนขายได้เลยนะครับ ในกรอบนี้เนาะ อ่า ตอนนี้ก็เข้าซื้อไปก่อนนะครับ ต่อมาครับจะเป็นตัว อาร์ ซี แอล ตัว อาร์ ซี แอล เนี่ยมาแนะนำว่าให้รับในโซน ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบห้า ได้ยิ่งดีนะครับสำหรับตัว อาร์ ซี แอล เพราะว่าตัว อาร์ ซี แอล เองเนี่ยโซน ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เนี่ยน่าจะได้ขายเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ มาเอาตัวค่าระวางเรือให้ดูเนาะ มันมีการปรับตัวขึ้นดังนั้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อตัว อาร์ ซี แอล นะครับ แต่ที่ อาร์ ซี แอล เนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับ ก็คือค่าเงินบาทที่แข็งค่านะครับ ก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้นในการจ่ายตัว ยู เอส ดอลลาร์ เพราะว่าเขาต้องมีการแลกเปลี่ยนตัวที่เป็นสกุลเงินอยู่นะครับ ดังนั้นอันเนี้ยก็จะได้ตรงนั้นไป แต่รายได้ income ที่มาจากต่างประเทศครับ เมื่อแลกกับไทยขาดทุนนะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ อาร์ ซี แอล ต้อง manage บริหารจัดการให้ดีนะครับ ว่ากำไรที่เอาเข้ามาจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้เงินบาทก็ถือว่าแข็งค่ามากๆ ตัวนี้ครับ ถามว่าแนะนำตรงไหนมาซื้อโซน ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอขายอยู่ตอนนี้นะครับ ก็รอจังหวะที่ขึ้นไปโซนเกือบ ยี่สิบเก้า จะไปขายในกรอบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะครับ ลองวางแผนดูว่าจะบริหารแล้วก็จัดการตัวนี้ยังไง เพราะว่ารายได้ของ อาร์ ซี แอล เองครับ ถ้าใครที่ดูเนาะ ปรับตัวลดลงจริงครับจากช่วงโควิดที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ถือว่ามายืนที่ สองพัน ล้านนะครับได้ค่อนข้างดี มาเลยมองว่าอ่ะอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามเนาะเพราะว่ารายได้ของเขาเริ่ม stable แล้ว ก็คือเริ่มคงที่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับตัว อาร์ ซี แอล นะอยากให้วางแผนตัวนี้นะครับต่อครับตัว เอส ซี ครับอ่าหรือว่า เอ็กซ์ ซี Asset ครับอ่าก่อนหน้านี้ เอส ซี เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่หลายคนมองหานะว่าเอ้ยตัวเนี้ยน่าจะทำกำไรได้ดี เพราะว่าในโครงการเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบพื้นที่แนวราบหรือแนวสูงอ่ะก็ทำ performance ได้ เป็นไปตามคาด โครงการที่จะเปิดก็เปิดได้ตามคาด ยูนิตที่ขายครับ ไม่ได้ขายครบทั้งโครงการนะ แต่ว่าขายได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยพอเรามองแบบนี้ครับ หมายความว่าเป้าที่เขาทำในการในการแบบสร้างพวกพื้นที่ต่างๆนะครับ สามารถเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ แต่สิ่งที่ อาจจะไม่เข้ามาในแบบไม่ได้ cover ในส่วนของตรงนี้ก็คือในพื้นที่บางพื้นที่ครับที่เขาโดนผลกระทบเนาะตั้งแต่ตอนแผ่นดินไหวที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพราะในส่วนของพวกคอนโดต่างๆเนี่ยจะต้องต้องมีการแบบปรับปรุงการ renovate การปรับอะไรพวกนี้ครับ มันเลยส่งผลให้ตัวของ เอส ซี เองครับจะต้องบริหารและก็จัดการบวกกับพื้นที่ครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยช่วงนี้ที่ดินปรับตัวสูงขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆไปดูนะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นเลยทำให้อ่ะพื้นที่แต่ละพื้นที่ครับ invest ได้ค่อนข้างยากนะครับ ลงทุนได้ก็ไม่ค่อยคุ้ม แต่ตัว เอส ซี เองครับ สามารถทำ performance ได้ โอ้โห ถือว่า cover แหละในส่วนของตรงนี้ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปดูในกลุ่มของ เอ่อพวกคอนโดมิเนียมนะครับ กลุ่มเนี้ย ถือว่า performance อาจจะ drop นะ ทั้งๆที่แบบตัว เอ พี ศุภาลัย หรือแม้แต่ Origin พวกเนี้ยโดนผลกระทบหมดเลยซิริก็ยังโดน เออ แต่ตัว เอส ซี ครับ ถือว่ากลับมาแบบยืนในกรอบ สามร้อย ล้านได้ ตอนแรกมาคิดว่ามันจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามายืนได้ อันนี้ก็โอเค สบายใจในกรอบหนึ่งแล้วว่า อ่ะ เขาบวกกลับขึ้นมานะครับ แต่ถึงแม้ คิว ออน คิว จะติดลบ แต่ว่าติดลบแค่ หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเยอะมาก แต่ถ้าติดลบแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดือนมีนา อันนี้มากลัวเลย กลัวมากเลยว่า คิว หนึ่ง ปีนี้จะปิดได้แบบไม่ดีนะครับ ก็ติดตามกันต่อแหละครับ ตลาดหุ้นไทยนะครับ เรามองเห็นอยู่แล้วว่าตัวบริษัทเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ครับ แนวรับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ครับ stop loss ใช้ หนึ่งจุดห้า แล้วก็แนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แต่คิดว่าน่าจะขึ้นเด้งแล้วก็ย่อลงต่อนะ ภาพของตัว เอส ซี นะ ตัวถัดมาครับจะเป็นตัว ดับเบิลยู เอช เอ ครับ หรือว่า ดับเบิลยู เอช เอ Corporation ครับ อ่าเขาดูเกี่ยวกับนิคมใช่ไหมครับ ดูเกี่ยวกับพื้นที่ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของพื้นที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ มีการปรับตัวสูงขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะทำให้เขา invest ได้คุ้มค่ามากๆกับการขายพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็เราจะเห็นว่าการปรับเปลี่ยนในส่วนของฐานการผลิตนะครับ มีบางส่วนเนี่ยเริ่มขยับขยายเข้ามาที่ไทย เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วกันเนาะก็อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ตัวบริษัทเองก็น่าจะได้อานิสงส์ตรงนั้น แล้วก็ในส่วนของต่างประเทศเองนะครับรายได้ที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดี แต่ในช่วง คิว สี่ ครับเรียกว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะภาพนี้เลยครับ รายได้ของเขาครับเรียกว่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับหนึ่งมีการขายพื้นที่ออกนะครับอันเนี้ยรายได้ก็หายไปจากค่าเช่าแล้ว อันที่สองนะครับมีการปรับปรุงนะครับในส่วนของนิคมนะครับอันนี้ก็โดนผลกระทบเข้าไป แล้วก็มีการแบบโอ้โหเรียกว่า ค่าเงินนะครับอย่างที่บอกแล้วค่าเงินเนี่ยเมื่อนำเงินดอลลาร์เข้ามาที่ประเทศไทยครับตอนนี้เงินบาทแข็งทำให้รายได้ของเขาปรับตัวหายไปอ่าอันนี้คือส่งผลหลักเลย แล้วก็ปีนี้ความท้าทายยังไม่จบอยู่แค่นั้นนะครับยังมามีเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะครับอันเนี้ย จะทำให้ ตัวบริษัทเองเนี่ยรายได้ก็น่าจะมีการแบบ forecast ไว้บางส่วนนะเอออันนี้คือสิ่งที่เราต้องไปติดตามจาก Opp Day เดี๋ยวจะมีการประกาศ Opp Day แหละครับเออถ้ามามีข้อมูลอะไรก็จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะในตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ แนวรับอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ ครับอ่าใช้ stop loss ในโซน สามจุดศูนย์แปด นะครับเดี๋ยวขอขยับนี้ก่อนอ่า สามจุดสองศูนย์ นะครับแล้วก็แนวต้าน สามจุดสี่ ครับเออตัวนี้ขยับไม่แรงนะครับใจเย็นๆนะใครที่จะซื้อจะขายนะครับใจเย็นแต่คิดว่าชนเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยแน่นอนครับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะต่อมาครับติดล้อครับอ่าตัวติดล้อเองครับก่อนหน้านี้นะก็ถือว่า ทำ perform กลับมาได้ค่อนข้างดี นะครับแต่ว่า สวนทางกับกลุ่มลูกค้า ก่อนหน้านี้เขาโดน reject loan แบบเยอะมาก <laughs> คือมาไปดูแบบโอ้โหมันจะรอดนะวะเนี่ยคือแบบรายได้การ reject ตัวสินเชื่อครับแบบเยอะมากนะครับแล้วก็ปล่อยสินเชื่อยากมาก เนาะเลยทำให้แบบตัวบริษัทเองครับถึงแม้จะซื้อตัวหนี้เสียมาแล้วนะแต่ว่าการเก็บหนี้ตรงนี้มันยังไม่สามารถทำได้ cover ได้ครับ แต่เขาก็ถือว่ามีนโยบายนะครับในการช่วยเหลือตรงนี้ถือว่าดีแล้วก็อันที่สองเนี่ยการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับของแบบกนง.ที่ประกาศออกมาเนี่ยก็ทำให้ตัวบริษัทเริ่มลืมตาอ้าปากหายใจได้แล้วในส่วนตรงตรงนี้ดังนั้นเนี่ยรายได้ของเขาเลยจะเห็นว่าเริ่มมีการขยับขึ้นครับอ่าพอมีการขยับขึ้นกราฟมันยังไม่มาเพื่อนๆพอกราฟมันยังไม่มาเนี่ยมามองว่าแนวรับนะครับในโซน สิบเจ็ดจุดห้า นะครับถ้ามันทะลุแล้วก็ยืนไปได้อันนี้น่าสนใจนะครับแต่ถ้าเราจะเอา Play Safe ก็มารับในโซน สิบห้าจุดแปด ส่วนแนวต้านเนี่ยมอง สิบแปด บาทไว้ได้เลยครับ เออชนแน่นอนนะครับกรอบนี้ไม่น่าพลาดสำหรับตัวติดล้อนะเพราะว่าเริ่มมี sentiment มารองรับแล้วนะครับแต่จะไปถึง ยี่สิบสอง บาทได้เลยไหมอันนี้บอกได้เลยว่ายากนะครับเพราะว่ารายได้เนี่ยยังไม่ cover แล้วก็เศรษฐกิจยังไม่กลับมานะครับอาจจะต้องชะลอแผนกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวติดล้อนะ ตัวถัดมาครับก็จะเป็นตัว ที แอล ไอ สำหรับตัว ที แอล ไอ ครับแนวรับอยู่ที่โซน สิบ บาทครับ Stop Loss ก็ เก้าจุดหก แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ สิบเอ็ดจุดแปด ตัวนี้ครับอาจจะไม่แบบไม่ได้แบบโอ้โหมาถึงพรุ่งนี้กระโดดแบบสุดนะครับแต่มามองว่ามันมาเป็นเทรนขาขึ้นแล้วเพราะมันกำลังจะทดสอบแนวต้านของมันนะครับก็ทะลุ breakout เลยครับเรียกกันง่ายๆในโซน สิบจุดเก้า นะครับทะลุ breakout เนี่ยก็น่าจะมีการขยับต่อได้ครับรายได้ของเขาเนี่ยไม่ได้ปรับตัวขึ้นนะครับเพื่อนๆใครที่เฝ้ากันอยู่จะเห็นว่าแบบไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ในส่วนของจำนวนผู้ที่ถือประกันนะครับจะเริ่มมีการวางแผนเพิ่มเติมเพราะว่าในส่วนของประกันเองครับแพ็กเกจ ที่พูดคุยกับทางโรงพยาบาลเนี่ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ตัวไทยประกันชีวิตนะครับต้องวางแผนให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยว อาจจะโดนคู่แข่งนะครับที่เป็นเจ้าใหญ่หรือว่าเจ้าเล็กที่เขาสามารถทำแบบเหมาจ่ายได้นะครับอันเนี้ยก็ต้องติดตามแหละว่าผลที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ตัวเนี้ยถือว่ากรอบน่าสนใจมากๆครับดังนั้นเนี่ยถือว่าหุ้นที่ติดสแกนวันนี้มีหลายตัวที่เราวางแผนพรุ่งนี้เล่นได้เลย นะครับบางบางตัวเนี่ยก็อาจจะต้องวางแผนเป็นรายวีคนั่นเองครับอ่านี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของหุ้นนะครับที่ติดมาในวันนี้แต่ว่าของเมื่อวานเนี่ยให้ดูแบบเร็วๆนะตัว ซี เอฟ บวกนะครับตัว บี ซี เอช บวกเหมือนกันตัวบางจากวันนี้ลบมานิดหน่อยครับ ศูนย์จุดหก เองนะครับแล้วก็ตัว บี เอช บวกคาราบาวเฉยๆนะครับคอมเซเว่นมีแรงหนุนแน่นอนมีเมกะโปรเจกต์นะครับแล้วก็ตัว ซี พี โอ อย่างที่บอกกลุ่มค้าปลีกบวก เจ มาร์ท บวกเลยครับนี่น่าสนใจอยู่แล้วตัว เจ มาร์ท เอ็ม ที ซี นี่ครับคู่แข่งรายใหญ่ของเขานะครับก็บวกเหมือนกัน สี่เปอร์เซ็นต์ Tasco ย่อลงมาดีแล้วครับแล้วก็จะได้ซื้อนะครับแล้วก็ ที ไอ เหมือนเดิมนะครับเป็นตัวที่ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับจับสัญญาณหุ้นเด่นประจำวันนี้ครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้หุ้นไปวางแผนกันถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark ที มีตัวไหนแนะนำพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยอยากจะเฝ้าเหมือนกันครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับและพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ